สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเน็ตนั่นเองนะ 062-640-7776 นะครับ เบอร์เดียวเบอร์เดิม นะครับ วันนี้มี Isuzu D-Max นะครับ เป็น 1.9L เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ รถปี 2019 เลยนะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ เป็น Highlander Space Cab แคปเปิดได้นะครับ ไฟหน้า Projector Lane Daytime Running Light มีให้หมดนะครับ จะเห็นได้เลยว่าแดดแรงมากนะ ตอนนี้ผมสู้มาก ผมอยากให้ลูกค้าได้ดูคันนี้ นะครับ คันนี้นะครับ ราคา 489,000 บาทนะครับ เป็นตัว Highlander Cab นะครับปี 2019 สีเทาดำนะ สวย ๆ เลยผมบอกเลยว่าจุกๆ นะครับ เกียร์ manual 6 speed ไฟหน้า projector daytime นี่ตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าตรงรุ่นเลย นะครับ 1.9L นะครับ ปี 2019 ราคา 489,000 บาท นะครับ ต้องบอกเลยว่า รถใหม่มากและเนียนมากคันนี้ นะครับ นะ ดูนะ ดูดีนะ ดูสีนะครับ สวยมากนะ เป็นเทาดำนะครับ ล้อแม็กตรงรุ่นกับบันไดด้านข้างติดฟิล์มมีกันสาดนะครับในราคา 489,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็จะได้รถที่เป็น cab ตัวสูง นะครับ ถ้าใครอยากเอาไปแต่งก็ไปเปลี่ยนล้อแม็กนิดนึงก็หล่อเลย นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตัวสูงนะ เป็น 1.9L นะครับมือเปิดด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับ เราการันตีโครงสร้างตัวรถอยู่แล้วนะครับ เดิมๆ 100%นะครับ รถสวยๆนะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับ รถตรวจประวัติได้ทุกคันนะครับ ดูโป่งลงโป่งล้อฟังเสียง นะครับ บางๆ นะครับ รถเดิมๆเลยคันนี้นะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะกับคันนี้ นะ คันนี้เลขไมล์น้อยนะ เดี๋ยวผมดูไอ้นี่ก่อน เลขไมล์90,000เองนี่นะ ไมล์90,000นะครับ รถปี 19 1.9L นะครับ 489 นะครับ ภายในก็เป็นสีดำนะครับ เป็นพวงมาลัย non multi ก็คือไม่มี multifunction นะครับ เป็นสีดำนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ คู่ออโต้คนขับ นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ หน้าจอเป็น CD นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ตัวนี้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะ รถคันนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ รถเป็นปี 19 ไมล์90,000นะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ 489,000 บาทนะครับ ช่วยเห็นใจผมด้วย แล้วผมยืนตากแดด ถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะ อยากให้ลูกค้าได้รถสวยๆ นะครับ กับ Isuzu D-Max นะครับ 1.9L นะครับ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์90,000 ราคา 489,000 บาทนะครับ เดี๋ยวดูจุดสำคัญสำคัญนะครับ ภายในดูแล้ว บอดี้ดูแล้ว เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องก็เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 แห้งๆ เดิมๆ นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตแป๊บนึง ร้อนนะครับ เปิดฝาไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ร้อนมากนะ เปิดแล้วเอามือขึ้นไปยกขาตั้งไม่ได้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ดูรูปเพิ่มเติมได้โทรหาผมนะครับ 062-640-7776 นะ ผมบอกเลยรับประกันโครงสร้างตัวรถสีเดิมทั้งคัน บอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ600,000เอ้ยไม่ใช่600,000สิ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้สวยๆเลยรถปี 19 นะ เป็นสีเทาดำดรัมเบรกหลังดิสคู่หน้า นะครับ ราคา 489 นะครับ ได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกัน นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากดูรูปเพิ่มเติม อยากดูห้องเครื่อง อยากให้ดูตอนสตาร์ทก็โทรเข้ามาก่อนนะครับ 062-640-7776 นะครับ เดี๋ยวจัดการบรรเลงให้หมดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเมื่อกี้พอยกฝากระโปรงขึ้นปุ๊บจะเอามือยกอันนั้น มันไม่มีมืออีกข้างหนึ่งจับ เอาหลังมือที่กล้องค้ำไม่ได้นะ มันร้อนมาก นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ